นี่ครับอีกองค์นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้นะครับเป็น พระที่สวยงามอีกองค์นะครับองค์นี้ ดูผิวดูความหนึ่งครับ ยุบย่นนะครับ นี่ธรรมชาติเลยนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับลองดูนะครับ นี่ดูเนื้อนะครับ องค์นี้มีความสวยสดงดงามเลยนะครับ นี่ครับ ดูด้านข้างนะครับ ผิวหิ้งนะครับธรรมชาติเดิมๆนะครับผม รอยตัดก็มีนะครับ นี่ครับชัดเจนเลยนะครับตรงนี้ นี่ครับการยุบของมวลสารนะครับ นี่เลยครับลองดูนะครับนี่เม็ดขาวนี่ครับเม็ดแดงนะครับ ยุบ ตัวอยู่ ในเนื้อเลยนะครับ ก้อนดำก็มีนะครับนี่ครบเลยนะครับตรงนี้ อันนี้เนื้อโดนสัมผัสนะครับเนื้อจัดเลยนะครับ นี่ครับตรงมุมนี้นะครับ เป็นพระที่สวยสดงดงามอีกองค์นะครับดูด้านหลังอันนี้ผิว หิ้งนะครับก็คือเขาวางทับ คือจะเป็นพวกฝุ่นพวกอะไรจับนะครับเนี่ยจับนานเลยเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับลองดูนะครับ นี่ครับสวยสดงดงามอีกองค์นะครับผมนี่ ครับ ดูด้านหลังนะครับนี่ด้านหน้า นี่ครับผม นี่ครับ